คำเตือนเนื้อหาที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ อาจจะมีความรุนแรงและค่อนข้างน่ากลัว ไม่เหมาะสมกับเด็กกะโหลกกะลาที่วิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ ถ้าเตือนแล้วยังทำเมินก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย
ตอนที่หนึ่งเพื่อนสมัยเด็กไม่สบาย ผมมีเพื่อนสมัยเด็กอยู่คนหนึ่ง จะเข้าไปละนะ ถ้าจะให้พูดตรงๆผมก็ชอบมานานแล้วล่ะ เพียงแต่มีข้อเสียอย่างเดียว นั่นคือ หา ยินดีต้อนรับ เธอเป็นตะขาบ นั่นแหละคือปัญหา เป็นยังไงบ้างเห็นว่าไม่ได้ไปที่โรงเรียนด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้คงหายแล้วล่ะ คือว่า ขอโทษด้วยนะที่จู่ๆก็เรียกให้มาหาแบบนี้ พอมาอยู่คนเดียวแล้วจะขอคนอื่นมันก็ลำบาก เลยอยากให้นายมาทำแทนน่ะ ก็นะ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันด้วยนี่นา โคจังเนี่ย น่าเอ็นดูเหมือนเดิมเลยนะ ถ้างั้น รบกวนด้วยนะ ได้สิ ฉันจะเริ่มแล้วนะ มุคาเอะ อ่ะ และสิ่งที่ทั้งสองคนกำลังทำอยู่นั่น ก็คือ การลอกคราบก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม โดยปกติแล้วในหนึ่งปีตะขาบจะลอกคราบอยู่หลายครั้ง พวกมันจะลอกหนังเก่าด้วยตัวเอง เริ่มจากส่วนหัวไปจนถึงส่วนท้ายอย่างช้าๆ แต่สำหรับมนุษย์ตะขาบการจะทำแบบนั้นด้วยตัวคนเดียวมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ จึงจำเป็นต้องมีคนช่วยเพื่อให้ผ่านไปอย่างง่ายดาย ใกล้จะเสร็จแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ที่สำคัญ หมับ ขอโทษนะ มันก็มีส่วนที่ผมห้ามสัมผัสอยู่ เอาไงดีละเนี่ย มันเป็นส่วนที่ผมไม่อยากสัมผัสจริงๆนะ แบบนี้มันเกินต้านแล้ว เบาๆหน่อยสิ อีกนิดเดียว ทนไว้ สำเร็จทำได้แล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกเหมือนทำอะไรแย่ๆลงไปซะงั้น ไม่สิ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแมลง ใจเย็นๆหน่อย ไอ้บ้าเอ้ย โคจัง ค่ะครับ ค่ะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันทำมื้อเย็นเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยนะ ถ้านายไม่ว่าอะไรละก็ โห งำงำอร่อย รสชาติแบบนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ทำจากอะไรหรอ พอดีฉันแค่เอาหนังของฉัน แกรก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  หลังจากลอกคราบเสร็จแล้ว ซึ่งตะขาบก็จะกินหนังของตัวเองด้วยละนะ